สวัสดีค่ะ ทำงานจนเที่ยงครึ่งแล้ว ต้องได้เวลาไปกินข้าว ขยับขยายตู้ค่ะ อัพไซด์ อัพไซด์วิชุดา เนี่ยค่ะ ขยับไม้ ใส่เพิ่มใบก้ามปู มีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้นอีกเยอะ เดี๋ยวน้องๆในตู้อบก็ได้มีพื้นที่ เตือนตาเตือนใจ มุสลาคำก็ยุบไปหน่อย ตอนนั้นงามกว่านี้ โอเค อันนี้พวกสิบบาท สังขารอะไรก็เลยอยู่ เอ้ยไม่ใช่ ขาวสมิงก็เลยอยู่แค่นั้น อืม โอเค นี่ สูงยุ่งเย่งเผยโฉมหน้าออกมาแล้ว เธอคือใคร มีหน่อเล็กๆกำลังเกิดขึ้นมา เธอคือใคร คอยติดตามตอนต่อไป สวัสดีค่ะ